บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมท่านเศรษฐาท่านรุศินยูจากบอท่านบอกว่าท่านรีธรรมรัฐวันอังคาานี่ทอกศนะครับจผูช้ช่วยด้วยครับเราจะทำการคิกออฟคิกออฟประวัาอยหางใช่ปล่ายเงิน ให้พี่น้องกเกษตรกรชาวนาไร่ละหนึ่งพันบาทและไม่เกินยี่สิบไร่ก็คือเป็นเงินไม่เกินครอบครัวละสองพันบาทมีโมผู้หนทำรัฐบาลทำนะครับ ท่านรัฐมนตรีบอกว่าท่านพิธาประดับท่านรองนายกท่านภูพันธ์เดี๋ยววันอังคารตอนประชุมคลรมเราจะคิกออฟปล่อยเงินทั่วประเทศไทยเลยเพราะเราจะมีถ่ายทอดสดทั่วประเทศอาทุกจังหวัดทุกอำเภอเราจะมีศูนย์พิรุฬา์ศูนย์พิรุฬา์คืออย่างศูนย์พิรุฬา์คือศูนย์รับรองเรื่องราวรองทุก ดีใ,ใจก,ไกใจใจ็ไปบอกสูย์พี่ลุงบาชเสียใจเศร้าใจไปบอกสูย์พีุ่ณบราชสูนย์้วยการพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ทุกอำเภอตั้งอยู่ที่ว่าการอำเภอไม่ใช่อำเภอกเกษตรอำเพอของแต่ละเพอนะครับเราจะถ่ายทอดสดทัว่วประเทศให้ชาวนาดีนใ,นใจเสียงดังบ้างว่าเหนื่ยเหนืน่อยมาทั้งเปรนะขอได้ตังค์บ้างอาจจะได้ไปเที่ยวบ้างงานคุณต้องไฟก็ไปมาแล้ว เดี๋ยวมีงานอะไรในงานถัดไปเนี่ยลอยกระทงก็ลอยมีความสุขหน่อยแล้วงานต่อไปอ่ะผีใหม่สงกรานต์มันจะได้มีตามจับจ่ายใช้สอยดีนะพี่เราได้มีหัวเราะต่างๆซึ่งเออคนดีๆเราให้ทำอะไรก็ทำหมดอเนียนไหม สารว่าง่ายไอ้นี้เรื่องจริงครับคนอีสารกับคนเหนือนะว่าง่ายคนเหนือเขาเรียกว่าอู้ง่ายนะครับก็น่ารักคับคนไทยน่ารักเลยครับอันนั้นวันนี้มาเนี่ยคงไม่ต้องบอกอะไรนะครับอะไรที่ชาวบ้านได้ชาวบ้านจะรู้ดีกว่าผมดีแถ้าอ,อะไรที่พ่อชาวบ้านไม่ได้ที่ผมจะรูด้ดีเพราะว่าเราจะได้รับเสียงร้องเดินมาเยอะใช่ไหมไอ้ที่เป็นโคงกาข้าว พี่น้องชาวการศึกษารายการศึกษาเชอร์ชัยภูมิกำลังรองผมอยู่ช่วงบ่ายผมจะไปเชร์ชัยภูมิต่อผมอยากถามพี่น้องชาวแล้วเห็นว่าที่ท่านได้ท่านอยากได้อะไรอีกไหม